ไปกันที่ฟุตบอลหญิงนะครับนักเตะสาวไทยนะครับก็หวังที่จะถล่มประตูจอร์แดนเพื่อผลต่างประตูได้เสียนะครับในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลหญิงปรีโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ครับ ความเคลื่อนไหวของนักเตะสาวทีมชาติไทยครับที่จะลงสนามพบกับจอร์แดนในศึกฟุตบอลหญิงปรีโอลิมปิก 2016 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมานัดที่ 2 ในเย็นพรุ่งนี้ครับเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนเฮดโค้ชทีมชาติไทยพร้อมด้วยโค้ชหลังชันวิทย์ผลชีวินนะครับประธานเทคนิคได้คุมนักเตะสาวไทยลงฝึกซ้อมซึ่งเกมวันพรุ่งนี้นะครับช่วงแรกยึดผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่แล้วแต่อาจจะเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวในแดนกลางนะครับโดยจะให้วิไลพรบุตรด้วงลงเล่นแทนพิกุลเขื่อนเพชรที่บาดเจ็บเล็กน้อยโดยจะต้องเน้นการยิงประตูให้ได้มากๆนะครับเนื่องจากผลต่างประตูได้เสียมีส่วนในการตัดสินแชมป์นะครับหากคะแนนเท่ากันโดยการพบกันล่าสุดนะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วในศึกปรีโอลิมปิก 2012 โซนเอเชียทีมสาวไทยถล่มเอาชนะไปได้ถึง 7-0 ครับ ส่วนเมื่อช่วงเช้านะครับนักเตะสาวทีมชาติไทยพร้อมด้วยสตาฟโค้ชนะครับก็ได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรพระมหาไมมุนีนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมานะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระมหามุนีครับก่อนที่จะลงสนามพบกับจอร์แดนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันรายการนี้นะครับหลังจากในช่วงซีเกม 2013 นักเตะสาวไทยได้อธิษฐานไว้นะครับว่าหากคว้าแชมป์ซีเกมครั้งนั้นจะกลับมาไหว้อีกครั้งนะครับจึงได้เดินทางมาตามที่ได้อธิษฐานไว้ครับ